เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่าจากหลักการแนวคิดที่เราอยากจะให้คนอยู่ร่วมกับป่า ป่าอยู่ได้ คนอยู่รอด โดยมีกติการ่วมกันเนี่ย เมื่อออกมาเป็นตัวพระราชกฤษฎีกาแล้วเนี่ยทำไมถึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งรอบใหม่ ผมคิดว่ามาจากเรื่องของความที่ไม่ได้เข้าใจพัฒนาการของการแก้ไขปัญหาตรงนี้ที่มันมีมาอย่างยาวนาน อันนี้ก็เป็นหนึ่งในปัญหาที่ผมเห็นว่าเป็นข้อสังเกตว่าคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ไม่ได้เข้าใจพัฒนาการเรื่องนี้มาอย่างเพียงพอ สองก็เป็นประเด็นในเชิงของรายละเอียดของข้อเท็จจริง เช่น การที่ไปกำหนดคุณสมบัติ ว่าต้องไม่มีที่ดินนอกพื้นที่โครงการเลย กับในความเป็นจริงที่เราเริ่มปรากฏเห็นแล้วว่าบางคนเนี่ยอยู่ในทั้งพื้นที่ป่าสงวน และในพื้นที่อุทยานโดยที่เขาอยู่มาก่อน แต่เส้นแบ่งนี้มาที่หลัง เพราะฉะนั้นพอมาใช้กติกาตามพระราชกฤษฎีกาเนี่ยก็ไม่ได้ตอบโจทย์ ไม่ได้สอดคล้องกับความเป็นจริง ทางภาครัฐเองก็เริ่มรับรู้นะครับว่า พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้อาจจะนำไปสู่ชนวนของความขัดแย้ง เพราะฉะนั้นแนวทางแก้เนี่ยผมว่าคุยกันได้ทั้งสองระดับ คือทั้งในระดับการแก้พระราชกฤษฎีกาเอง หรือถ้าจะไปถึงการที่ แก้ในตัวกฎหมายแม่ วันนี้รัฐบาลก็เปิดทั้งในสองขั้นตอน